ดร.ชาลอทีวีภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับกระผมหนุ่มน้ำมนต์คนประคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะใช่ไหมดร.ชานะครับหรือที่เต็มๆก็ Dr.PRACHCHA KRAMONNITITAM นะฮะ ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับร่วมดูเน็ตช่องดร.ชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไปขอบคุณไปยัง แฟนรายการที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับที่สนับสนุนสติ๊กเกอร์ รายเดือนมา ขอบคุณไปยังน้ำส้มภูเรือใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่านรับออเดอร์ก่อน 18 นาฬิกานะฮะแล้วก็เกษตรแปรรูปไร่ดร.ชาที่รังสรรค์มะขามที่ แหล่งที่ปลูกที่ดีที่สุดในโลกนั้นมาเป็นมะขามแช่อิ่มให้ท่านได้รับประทาน วันนี้มีเรื่องของทางกฎหมายมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องของการจัดประชุมออนไลน์อย่างไรให้มีผลทางกฎหมาย นะเรื่องของ e-meeting guideline by DCT นะฮะ คือเหตุผลด้วยสถานการณ์ของปัจจุบันเนี่ยเรื่องของที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จากเรื่องของโควิด -19 นะครับที่มันมีการแพร่ระบาด นะฮะหรือโควิด -19 นะครับและสถานการณ์ก็ยังไม่สามารถที่จะ รับมือได้โดยเฉพาะในรอบๆประเทศหรือทั่วโลก ก็มีสภาวะจากผลกระทบจากโควิด -19 ทีนี้ ปัญหาที่ตามมาของ ระบบราชการหรือว่าบริษัทห้างร้านบริษัทมหาชนหรือบริษัทเอกชนทั้งหลายนะครับก็จะมีเรื่องผลกระทบในกรณีที่จะมีการจัดประชุม นะประชุมหรือว่าการเสวนาอะไรลักษณะที่ต้องให้มีผลทางกฎหมายรองรับมติที่ประชุมนั้น ก็เป็นประเด็นที่สำคัญที่ทางด้านของหลายฝ่ายเองนั้นก็วิตกกังวลเช่นเดียวกันเพราะการที่ไม่สามารถเดินทางเข้าไปร่วมประชุมได้หรือไปจัดประชุมเนี่ย จะมีผล ต่อเรื่องของความถูกต้องหรือได้รับการรับรองสถานะการประชุมให้ถูกต้อง ตามกฎหมายอย่างไรนั้น เมื่อวันที่ 17 มีนาคมปี 2563 นะมติครม.ก็มีมาตรการออกมาเพื่อรับมือกับการ ดำเนินกิจการ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดที่อาจรุนแรง นะครับโดยให้ทุกหน่วยงานนะครับพิจารณามาตรการการทำงานที่บ้านและส่งเสริมการใช้ระบบอินเทอร์เน็ต เช่นการประชุมทางไกลทำให้เกิดความวิตกกังวลของภาคธุรกิจไม่ว่า จะเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือ ภาคธุรกิจที่จำเป็นจะต้องมีการรับรองการประชุม นะ อย่างบริษัทมหาชนบริษัทจำกัดที่ต้องมีการจัดประชุมตามที่กฎหมายกำหนด ว่าจะจัดประชุมคณะกรรมการประชุมผู้ถือหุ้นอย่างไรถึงจะให้การประชุมนั้นๆถูกต้องและมีผลตามกฎหมายของกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะ ซึ่งสำนักงานคณะกฤษฎีกาและก็สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ในฐานะ หน่วยงานหลักจึงออกแถลงการเพื่อให้การประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ดำเนินการโดยถูกต้องตามกฎหมาย นะฮะ สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทยในฐานะตัวแทนของผู้ประกอบธุรกิจ หรืออุตสาหกรรมดิจิทัลของประเทศไทย ก็มีการจัดทำสรุปแนวทางที่ประชุมผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ฉบับนี้เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะโพสต์ภาพให้ดู เพื่อให้เป็นแนวทางในการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายและสามารถเข้าใจได้ง่ายและมีสาระ ที่สำคัญดังนี้ก็คือว่า มาดูนี่กันนะฮะ ประเภทของการประชุมที่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั้นมี2รูปแบบ คือกฎหมายกำหนดให้ต้องมีการจัดประชุมรวมทั้ง ที่ต้องการให้มีผลทางกฎหมายและการจัดประชุมโดยทั่วไปที่กฎหมายไม่ต้องกำหนดให้ดำเนินการ แต่ ธุรกิจหรือบริษัทนั้นต้องการดำเนินการให้มีผลรองรับทางกฎหมาย อันนี้น่าสนใจนะครับมี2อย่างคือสภาพบังคับ คือกฎหมายกำหนดให้ต้องมีการจัดประชุมนะครับทั้งที่ต้องการ ให้มีผลทางกฎหมายประการที่2นะครับเป็นเรื่องของการประชุมทั่วไปที่กฎหมายเนี่ยไม่ได้บังคับไว้แต่บริษัทหรือ บริษัทมหาชนบริษัทจำกัดต้องการที่จัดการประชุมเพื่อให้มีผลรองรับสถานะทางกฎหมายกรณีที่ต้องมานำใช้กับ มติทั้งหลายกับบริษัท ดังนั้น สรุปสำคัญก็คือว่าการประชุมที่กฎหมายกำหนดให้ต้องมีการประชุม ในสภาพกฎหมายบังคับให้มีการประชุมนั้น และต้องการให้มีผลในทางกฎหมาย เช่นกรณีของบริษัทจำกัดบริษัทมหาชนที่กฎหมายกำหนดให้ต้องมีการประชุมของคณะกรรมการและการประชุมผู้ถือหุ้น เพื่อบริหารงานของบริษัท หรือการประชุมของคณะกรรมการหรืออนุกรรมการภาครัฐ ที่มีกฎหมายจัดตั้งคณะกรรมการหรืออนุกรรมการนั้นๆและ กฎหมายกำหนดให้คณะกรรมการหรือคณะอนุกรรมการต้องมีการประชุมเพื่อลงมติเรื่องต่างๆตามที่กฎหมายกำหนด นี่ไงฮะคือภาพที่กฎหมายสภาพบังคับเป็น strict legality นะครับ strict เรื่องของการที่จะต้องมีการดำเนินการโดยสภาพของกฎหมาย นะฮะเพราะมติตัวนี้มันจะยืนยัน ในการบริหารนะครับไม่ว่าบริษัทมหาชนหรือเรื่องของ อนุกรรมการ ทั้งหลายนะครับที่มีสภาพ นะครับเมื่อมีการพิจารณาและมีผลกระทบ ต่อเรื่องของอำนาจสิทธิและหน้าที่ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีการดำเนินการให้ถูกต้องตามกรอบของการประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ ได้รับการรับรองนะครับ ในกรณีของสมาคมที่ กฎหมายกำหนดนะวันนี้เรื่องของสมาคมที่กฎหมายกำหนดนะเช่น การประชุมคณะกรรมการการประชุมใหญ่สามัญ นะฮะ และ การประชุมทั่วไป นะว่ากันไปอันนี้ก็คือ1 step ที่2ขั้นตอนที่2คือการประชุมทั่วไปที่กฎหมายไม่ได้กำหนดให้ต้องมีการประชุมซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนพูดคุยแจ้งข้อมูลข่าวสารหรืออภิปรายในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับการปฏิบัติงานนั้น เช่นการประชุมรายเดือนหรือการประชุมเพื่อแจ้งข้อมูลแจ้งข้อข่าวสารประจำวันดังนั้น หากเป็นการประชุมทั่วไปที่กฎหมายไม่ได้กำหนดให้ต้องมีการประชุมย่อยสามารถดำเนินการได้ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบต่างๆหรือองค์กรอาจกำหนดหลักเกณฑ์ ตามที่เห็นสมควรได้ แต่หากเป็นการประชุมที่กฎหมายกำหนดต้องให้มีการประชุมแล้ว ผู้จัดการประชุมจะต้องทำความเข้าใจในข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้การประชุมนั้นผ่านการประชุมสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องนั้นๆโดยให้มีผลทางกฎหมายมีสภาพบังคับทางกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ โดยกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ การจัดประชุมทาง สื่ออิเล็กทรอนิกส์มีอยู่3ฉบับด้วยกัน ฉบับแรกเป็นประกาศ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติฉบับที่ 74/2557 เรื่องของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ฉบับที่2เป็นประกาศของ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเรื่องมาตรฐานการรับรองความมั่นคงความปลอดภัยของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2557 ปัจจุบันก็คือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นะครับเรื่องมาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2557 นะและก็คณะกรรมการธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของแนวนโยบายและแนวปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศ ของหน่วยงานรัฐใน ปีพ.ศ. 2553 นะ ดังนั้น ผู้จัดการประชุม จะต้องคำนึงถึง ต้องหาระบบหรือซอฟต์แวร์ที่มีมาตรฐานน่าเชื่อถือ และสามารถบันทึกข้อความในลักษณะที่ไม่สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลัง เพราะหลักการของกฎหมายที่แท้จริงแล้ว นะฮะ ก็เพื่อต้องการให้ข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นั้นมีความน่าเชื่อถือไม่ต่างไปจาก paper หรือกระดาษ จึงพยายามที่มีการบัญญัติหลักการต่างๆ เพื่อเป็นการ รับประกันนะครับเป็นเรื่องของการประกันการเปลี่ยนแปลงของเอกสารภายหลังเช่นเดียวกัน ดังนั้นแน่นอน ในการจัด ประชุมทั้งหลายนะครับ บริษัททั้งร้าน หรือว่าหน่วยงานราชการทั้งหลายนะฮะกรณีที่จะต้องมีการจัดการประชุมนะครับผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์3ตัวนะฮะท่านต้องหยิบมาที่เป็นแนวการปฏิบัตินะครับ ก็คือประกาศคสช.นะครับฉบับที่ 74/2557 แล้วก็ประกาศของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับในพ.ศ. 2557 และก็ ประกาศของคณะกรรมการธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับในปีพ.ศ. 2553 นี่คือ 3 ตัวที่จะต้องนักกฎหมายซึ่งเป็นนิติกรหรือเป็นนักกฎหมายของบริษัทนั้น จะต้องคำนึงหรือเข้าไปทำงานกับทางด้านของเลขาผู้ที่จัดการชุมนุมนะครับ ว่าจะทำอย่างไรในสถานการณ์ที่ การประชุมนั้นไม่สามารถที่จะมา face to face เผชิญหน้าในห้องประชุมได้ และจะต้องมีการจัดประชุมผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องปรับวิธีการดำเนินการการทำงาน แต่อย่างไรก็ตามภายใต้การทำงานนั้นจำเป็นจะต้องมีการทำรูปแบบขั้นตอนให้ถูกต้องตามกฎหมายเช่นเดียวกัน นี่คือเรื่องของการปรับ รูปแบบ การประชุมและก็อาศัยข้อกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนขั้นตอนรูปแบบอย่างไรก็ไปสรุปดูได้นะครับ ว่าจะต้องมีการดำเนินหนึ่งนะครับ ตั้งแต่อะไรบ้างตั้งแต่เรื่องของ ผมสรุปคร่าวๆนะฮะ ตั้งแต่ขั้นตอนของการประชุมนะครับ เรื่องของ การหนังสือเชิญประชุม นะครับ เชิญทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะต้องมีการดำเนินการอย่างไร และการแสดงตัวตนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ขณะประชุมนะฮะขั้นตอนทั้งหลายระบบมีการบันทึกเชื่อมโยงอย่างไรนะฮะเรื่องของการจัดประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั้นได้เป็นตามมาตรฐานที่กำหนดหรือไม่วิธีการส่งเอกสารการจัดเตรียมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานทางกฎหมายจะต้องดำเนินการอย่างไร ข้อมูลการประชุมถึงมือผู้รับเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์หรือไม่มีการตอบรับอย่างไรนะฮะประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่จะต้องไปศึกษาเพราะคนที่เป็นฝ่ายกฎหมายและฝ่ายที่มีเลขาในการ จัดการชุมนุมนั้นไม่ใช่ชุมนุมจัดเรื่องของการ ประชุมทางอิเล็กทรอนิกส์นั้นจะต้องใส่ใจ มิฉะนั้นผลการประชุมนะครับมันจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายทำให้มติทั้งหลายที่มีการรับรองไปแล้วนั้นอาจจะมิชอบด้วยเรื่องของขั้นตอน ขั้นตอนทางการประชุมทางอิเล็กทรอนิกส์ดังนั้นฝ่ายกฎหมายต้องบังคับต้องเข้าไปกำหนดกรอบต้องไปดูเรื่องของกระบวนการ นะฮะนิติกรตามบริษัททั้งหลาย <coughs> ตรงนี้สำคัญมากนะครับท่านอย่าละเลยท่านบอกว่าเป็นเรื่องของงานเลขาเป็นเรื่องของฝ่ายประชุม แน่นอนถ้าการเป็นประชุมเรื่องของ paper นะครับในห้องประชุมซึ่งมีการปรากฏซึ่งหน้ากันอันนี้ไม่มีปัญหามีการบันทึกทางประชุมทางกระดาษนะครับบันทึกเสียงแล้วก็รับรองการประชุมทางเอกสารมา อันนี้ไม่มีปัญหาแต่ทีนี้เมื่อเป็นการประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งไม่ได้อยู่ซึ่งหน้าแต่เป็นการประชุมทางไกลลักษณะเป็นแบบเหมือนกับ ตัวใครตัวมันในลักษณะนี้นะดังนั้นสถานะการประชุมที่ให้ถูกต้องตามกฎหมายฝ่ายกฎหมายของบริษัท ของ มหาชนบริษัทมหาชนทั้งหลายจะต้องดำเนินการตามรูปแบบขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดเช่นเดียวกันมิฉะนั้น จะส่งผลต่อความ น่าเชื่อถือและผลกระทบในการที่จะบอกล้าง เรื่องของนิติกรรมทั้งหลายเช่นเดียวกัน นี่น่าสนใจนะครับเรื่องของการจัดการประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ รูปแบบใหม่ที่นักกฎหมายจะต้องเข้าไป กำกับดูแล เรื่องของความชอบด้วยกฎหมายจัดประชุมออนไลน์อย่างไรให้มีผลทางกฎหมาย e-meeting Guideline by DCT นะครับวันนี้กระผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะฉบับดร.ชาลอขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าท่านใดมีปัญหาสอบถามก็สามารถที่จะ inbox มาได้ทาง ช่องดร.ชาลอนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คน ประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพโร สมอด็อกเตอร์ชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำลือ เรื่องราวดีๆให้พี่น้องได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเปรียบเรา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโล ชา ชาลอชา Dr.ชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยคิดทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ Dr.ชาลอ ชาลอชา Dr.ชาลอชา ชาลอชา Dr.ชาลอชา